สำนักรายงานการประชุมและชวเลขสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการแสดงการทำงานของโปรแกรม Google Docs และโปรแกรม Live Transcribe ซึ่งทั้งสองโปรแกรมสามารถแปลงเสียงพูดเป็นข้อความได้ แต่โดยงานของเราผู้พูดแต่ละท่านพูดเร็ว ใช้คำพูดที่ไม่เป็นทางการ รวมทั้งพูดด้วยภาษาถิ่น ซึ่งจะทำให้โปรแกรมแปลงข้อความออกมาได้ไม่ถูกต้องทั้งหมด เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จโปรแกรม Google Docs สามารถ Copy ข้อความไปใช้ได้เลย แต่โปรแกรม Live Transcribe จะต้อง Copy ข้อความไปวางใน Google Docs ก่อน จึงสามารถนำข้อความไปใช้ได้ ต่อไปเป็นการทำรายงานโดยไม่ใช้โปรแกรม Google Docs โดยจะพิมพ์ตามรูปแบบของรายงานที่ถูกต้อง เช่น การตัดข้อความหยาบคาย แก้ไขคำที่ไม่เป็นทางการ เป็นต้น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนจบรายงาน การทำรายงานด้วยวิธีนี้มีข้อดีตรงที่ทำรายงานเสร็จไปได้ทีเดียวไม่ต้องตรวจสอบซ้ำอีก แต่มีข้อเสียที่เกิดอาการเมื่อยล้าสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปเป็นการทำรายงานโดยใช้ Google Docs โดยจะต้องไป Copy ข้อความมาจาก Google Docs และนำมาวางในระบบพิมพ์รายงานการประชุม จากนั้นเริ่มการพิมพ์รายงานโดยการพิมพ์เติมข้อความที่โปรแกรมแปลตก แก้ไขข้อความที่ผิด และลบข้อความที่เกินมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนจบรายงาน มีข้อดีคือได้พักมือในระหว่างพิมพ์งาน ช่วยลดความเมื่อยล้าลงได้ ภาพที่เห็นนี้คือการเปรียบเทียบการทำงานทั้งสองวิธี ซึ่งความเร็วจะไม่ต่างกันมาก กล่าวโดยสรุปคือ โปรแกรม Google Docs ไม่ได้ช่วยให้การทำงานเสร็จเร็วขึ้น เพียงแต่เป็นตัวช่วยลดการพิมพ์รายงานต่อเนื่องเป็นเวลานาน และลดความเมื่อยล้าลงได้